สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อวานนี้นะครับเราก็จะได้เห็นภาพที่แปลกตานะครับในการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยชุด U17 ของเซเด็ด นะครับ เจเด็ดมีลาภเฮดโค้ชซึ่ง มีคุณอนุรุตนาคาใสนะครับเป็นผู้จัดการทีม การฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับ นักเตะไทยของเรานะครับได้มีการใส่ training mask นะครับหรือว่า หน้ากากนั่นแหละครับเพื่อฝึกซ้อม คงจะเป็นที่แปลกตาของแฟนบอลพอสมควรว่า ทำไมครับทางสตาฟทีมงานหรือผู้จัดการทีมเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ด้วย เพราะว่านะครับการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียที่กำลังจะถึงนี้นะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนะครับจะเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญในการตัดสินว่าเราจะได้ไปบอลโลกในรุ่น U17 หรือไม่เนี่ย เราอยู่ร่วมสายกับทั้งเจ้าภาพอุซเบกิสถานแล้วก็ประเทศจีนยักษ์ใหญ่เนี่ย แข่งขันกันอยู่ในพื้นที่ที่สูงครับ พูดถึงว่าความสูงของพื้นที่ที่เราจะไปแข่งนะ2แมตช์แรกนะครับที่เราจะเจอกับ อุซเบกิสถานกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพเนี่ย เราจะแข่งกันที่สนามโอคาสเตเดียมครับที่เมืองเทฟนะครับประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเมืองนี้นะครับเมืองเทฟเนี่ยอยู่บริเวณตอนกลางคือเยื้องๆตะวันตกนะครับของซาอุดิอาระเบียมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,900 เมตร หรือเกือบ 2 กิโลเมตรนะครับ ถ้ามองภาพให้เห็นก็คือกรุงเทพมหานครของเราตอนนี้อยู่ที่ระดับ น้ำทะเลที่ศูนย์นะ คือระดับเดียวกันกับน้ำทะเลถ้าอัตราค่าเฉลี่ยนะครับ แต่เราแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยอีก2ขึ้นไปบนฟ้า2กิโลเมตรนะคือเมืองทิฟนะครับ ถ้าเพื่อนจินตนาการไม่ออก นะครับให้คิดเหมือนที่ผมพูดนะ ว่าเมืองที่เราจะไปแข่งเนี่ยสูงขนาดไหน ยืนที่กรุงเทพครับแหงนขึ้นไปบนฟ้านะ2กิโลครับถึงจะถึงเมืองที่เราจะไปแข่ง แล้วทีนี้ความสูงแบบนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะ ความสูงในระดับนี้นะครับถ้าใครเคยนั่งเครื่องนะครับเครื่องบิน นะครับปกติแล้วเครื่องบินเพดานบินจะอยู่ประมาณ10กิโลเมตร นะครับ8-10กิโลเมตรคือเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราจะหูอื้อนะ และขึ้นไปถึงระดับ10กิโลเมตรเลยนะครับ ประมาณ 8-10 กิโลเมตรเนี่ยระดับเพดานบินนะ แต่นะครับภายในเครื่องบินที่เรานั่งอ่ะ จะมีการปรับระดับความดันนะครับ ปรับระดับความดันสภาวะอากาศเนี่ยอยู่ที่ระดับ เดียวกันกับ 2,000 เมตร หรือ 2 กิโลเมตร นะครับ แล้วก็มีระดับออกซิเจนนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 70% เท่านั้นเอง แต่เราสามารถอยู่บนเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นะครับคือถ้าจะจินตนาการว่าน้องๆ U17 นะชุดเจเด็ดมีลาภชุดเซอร์เด็ดเนี่ย จะไปแข่งที่ซาอุเนี่ยที่เมืองเทฟเนี่ย จะแข่งในสภาวะไหน เหมือนเด็กๆกลุ่มนี้จะต้องไปแข่งบนเครื่องบินครับ <laughs> นึกภาพออกนะ คือเครื่องบินนะถึงแม้จะปรับสภาวะอากาศแล้วอ่ะเพื่อนๆจะสังเกตนะเวลาเครื่องลงที่สนามบิน ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิแล้วนะเราบางคนยังหูอื้ออยู่เลยครับ หูอื้ออยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ คือร่างกายเราแน่นอนครับถึงจะปรับสภาพอากาศขนาดไหน ก็ยังปรับได้แค่เนี่ย 2,000 เมตร นะครับคือนี่แหละคือสภาพที่นักเตะเราจะต้องไปเจอ ดังนั้นนะครับเซอร์เดชจึง นะครับให้น้องๆใส่ แมสนะครับลักษณะเป็น training mask นะครับคือทำให้การหายใจอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับน้องๆต้องชินตรงนั้นให้ได้ ใน 100% เนี่ย สภาวะออกซิเจนที่จะเข้าไปสู่การหายใจอยู่ประมาณแค่ 70% ครับ ประมาณมันจะเบาบางอยู่ประมาณนั้นครับที่เราจะไปเจอที่เมืองเทฟประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องไปเจอ เนี่ยผมไม่เคยเห็นนะว่าทีมชาติไทยจะมีการฝึกซ้อมในลักษณะนี้นะ เพราะว่านี่คือวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับที่ผมเห็นและผมดีใจมากที่เรามีความละเอียดรอบคอบมากขนาดนี้ในการที่จะ นำน้องๆไปแข่งนะบางครั้งเราดูการถ่ายทอดสดเราไม่รู้สภาพเลยนะว่า นักเตะของเราต้องเจออะไร นะนักเตะของเราต้องเจออะไรว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรเพราะเรานั่งหายใจดูอยู่ที่เมืองไทยเราไม่รู้เนี่ย ว่านักเตะเราเป็นยังไงนะครับ สภาวะนี้นะมันจะทำให้นะครับเม็ดเลือดแดงเราเนี่ยมันมีต่ำนะแล้วก็ออกซิเจนเข้าไปน้อย ตรงนี้นะครับทางเซอร์เดชแล้วก็คุณอนุนาคาไสเนี่ยละเอียดมากครับ ให้ใส่แมสนะครับเพิ่ม อาหารประเภทแคลเซียมนะครับให้กับเด็กๆเพื่อจะเพิ่ม เม็ดเลือดเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะประเทศที่นะครับที่เขามีความสูงนะอย่างภูฏานนะครับ เนปาลนี้ครับเขาอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 3,000 เมตร3 กิโลเมตรเนี่ย อัตราเฉลี่ยประเทศเขาเนี่ย คนในบริเวณนั้นเนี่ยจะมีระดับเม็ดเลือดแดงเนี่ยสูงกว่าเรา นะครับแล้วเขาอยู่สามารถเคยชินกับสภาวะอากาศที่อยู่ในความสูงได้นะครับตรงจุดนี้เองครับเป็นจุดที่เราจะต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องไป แข่งขันในสภาวะแบบไหนที่เมืองเทฟประเทศซาอุดิอาระเบียนี้นะครับ โดยนะครับถ้าเกิดเราไปอยู่บนความสูง นะครับที่สูงกว่า 2,000 เมตรขึ้นไปเนี่ย ระดับความสูง 2,000 เมตรเนี่ยที่เราจะไปเจอที่เมืองทิพย์เนี่ยเขาเรียกว่าระดับความสูงปานกลางนะครับ อาจจะเกิดโรคชนิดหนึ่งขึ้นกับ สภาวะชนิดหนึ่งขึ้นกับ ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นเขาเรียกว่า altitude sickness นะครับหรือสภาวะโรคที่พบในนักท่องเที่ยวหรือการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลมากๆเช่นนะครับไปเที่ยวในทิเบตเปรูชิลีนะครับการฝึกปีนเขาในประเทศเนปาลนะครับสภาวะดังกล่าวนะครับมันจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรมันจะทำให้เกิดอาการนะเหนื่อยง่ายนะครับเหนื่อยง่ายหายใจไม่เต็มปอด นอนไม่หลับปวดหัวนะครับนี่คือสภาวะของ altitude sickness และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬาที่ต้องใช้พลังงานใช้การใช้ร่างกาย คือเผาผลาญเยอะๆแล้วก็ต้องใช้ พูดง่ายๆว่าใช้พลังงานสูงในการแข่งขันเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างมาก ดังนั้นนะครับ การที่ให้เด็กๆของเราน้องๆของเราเนี่ยปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสีนะครับชัยวัฒน์เงินมากลุ่มเด็กๆเหล่านี้เนี่ย ได้ฝึกใส่แมสนะคือกรองอากาศให้เข้าสู่ปอดเนี่ยน้อยลงผิดปกตินะอยู่ที่ประมาณ 80 ไม่รู้เขาตั้งไว้ที่ค่าเท่าไหร่นะที่ให้น้องๆใส่แมสเนี่ย นะครับถ้าเราไปเจอที่เมืองทิพย์แน่นอนครับมันจะเหมือนเราหายใจแค่ 70-80% เนี่ยเหมือนคนเป็นโรคปอดนะ ทำให้นะครับหัวใจเรา ในการฟอกเลือดนะอากาศเนี่ยมันจะไปฟอกเลือดที่หัวใจนะครับถ้าอากาศหรือออกซิเจนเข้าไปน้อยเนี่ยการฟอกเลือดจะไม่สมบูรณ์ทำให้เกล็ดเม็ดเลือดแดงเรามันต่ำอ่ะ พอจะนึกภาพออกนะ แล้วนักกีฬาทุกคนเนี่ยท่านลองคิดดูเวลาเราเล่นกีฬาหัวใจเราจะเต้นเร็วขึ้นเพราะ เราจะต้องรีบฟอกเลือดให้เร็วกว่านั้น เพราะว่าการใช้พลังงานมันจะเป็นต้องใช้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสูง ออกซิเจนเนี่ยต้องสูง มันเป็นวัฏจักรของร่างกายครับ ดังนั้นอาการ altitude sickness เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ไปอยู่ในพื้นที่สูงในระดับน้ำทะเล 2,000 เมตรขึ้นไปเนี่ย เด็กเราจะเจอ นะครับเราไปแข่งที่เมือง เทฟเนี่ยฮะเทฟเนี่ย ความสูงอยู่ประมาณ 1,900 เมตรครับใกล้เคียงเลย นะครับวิวสวยครับ นะครับเป็นเมืองที่อยู่บนหุบเขา นะครับวิวสวยแต่มันไปเที่ยวอะสนุกครับแต่ถ้าไปเตะบอลเนี่ยเหมือนเราเตะบอล อยู่บนเครื่องบินครับเครื่องบินที่กำลังไต่เพดานในระดับที่เขาบินเนี่ย เหมือนนักเตะเนี่ยไปเตะอยู่บนเครื่องบินครับ คือเรารู้สึกหายใจ ขัดๆหน่อยอ่ะบนเครื่องบินน่ะแต่มันก็ยังพออยู่ได้นะครับ แล้วก็พอเราปรับตัวสัก5นาที10นาทีอะไรก็ตามแต่ก็พออยู่ได้พอเครื่องลงมาเราก็หูอื้อ นั่นครับคือเมืองเทฟที่เราจะไปเจอ ดังนั้นนะครับ ทางคุณอนุรุตนาคาไสยคุณ เสด็จนะครับเจเด็ดมีลาภ คิดรอบคอบครับได้มีการให้เด็กๆใส่ training mask นะครับแล้วก็มีการเสริมอาหารประเภทนะครับเกี่ยวข้องกับโปรตีนแคลเซียมเม็ดเลือดนะครับให้กับเด็กๆด้วยถือว่าเราทำงานได้อย่างละเอียดรอบคอบและผมเชื่อว่าเราจะมีลุ้นนะถ้าเกิดทำแบบนี้เด็กๆเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่ายังไม่ชินเลยครับ ยังไม่ชินเลยเหนื่อย ใส่หน้ากากเข้าไปลำพังวิ่งเตะบอลก็เหนื่อยอยู่แล้วมาใส่หน้ากากกรองอากาศอีกเนี่ย ทำให้เหนื่อย แต่ก็จะพยายามค่อยๆปรับตัวนะปรับตัวให้ได้นี่เป็นการเจอสภาวะก่อนที่น้องๆจะไปลงแข่งนะ นี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมมองนะ U17 ชุดนี้นะครับ เป็นทีมที่ รวมนะครับ รวมสรรพกำลังนะของวงการฟุตบอลไทยเข้ามาเกือบทั้งหมดเลย จากการให้สัมภาษณ์ของเสด็จเจเด็ดมีลาภนะครับบอกว่า ทั้งเรื่องการฝึกซ้อม ทั้งเรื่องการใช้เทคนิคต่างๆ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เทคนิคในการทำประตู แท็กติกต่างๆ เซอร์เด็ดเนี่ยเปิดกว้างรับนะครับ องค์ความรู้มาจากแหล่งที่ดีที่สุดของประเทศไทยทั้งหมดเข้ามาทั้งหมดเลยตอนนี้ครับ ดังนั้นนะครับ U17 ทีมนี้นะ ผมคิดว่าเป็นทีมต้นแบบเลยของประเทศไทยเรา ที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ฟุตบอลไทย เป็นการยกระดับนักฟุตบอลรุ่นเล็กตั้งแต่ยังไม่ได้ไปสัมผัสกับมืออาชีพ ในระดับอาชีพอย่างฟุตบอลลีก ฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ แต่เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยมันจะเกิด mindset เกิด passion เกิดวิธีคิดอย่างหนักแน่นนะในระบบฟุตบอลไทยที่จะส่งต่อให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะคุณภาพ ในรูปแบบฟุตบอลไทยหรือไทยเวของเราอย่างเต็มที่นะครับ ผมเห็นแล้วครับว่าความตั้งใจของคุณอนุรุตนาคาศัยความตั้งใจของเสด็จเจเด็ดมีลาภเนี่ย มีความตั้งใจในการส่งต่อฟุตบอลที่มีคุณภาพในระดับเด็กของเราเนี่ยขึ้นไปอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคแท็กติก และวิทยาศาสตร์การกีฬา จุดนี้นะครับผมคิดว่าให้มันเป็น มาตรฐานของฟุตบอลไทยเราไปเลยจะเยี่ยมมาก ตรงนี้นะครับน่าตื่นเต้นอย่างมากเลยครับว่านักเตะไทยเราที่จะไปแข่งขันที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยในการชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้าย ในเมื่อการเตรียมพร้อมความพร้อมอยู่ในระดับนี้ และเรายังได้ซินวาแม็กเซสนะครับ wonderkid ของอังกฤษเนี่ยจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มาเสริมทัพให้กับทีมชาติเราอีก ผมคิดว่าครั้งนี้มีลุ้นผมคิดว่ามากครับ ที่เราจะได้ไปบอลโลก และมากกว่านั้นนะผมอยากจะลุ้นให้ทีมชุดนี้เนี่ยเข้ารอบลึกๆที่สุดของทีมชาติชาติเอเชีย สร้างประวัติศาสตร์นะครับในการเข้ารอบรองหรือรอบชิงให้ได้ นะครับลุ้นไปถึงแชมป์เลยก็ได้ครับ ถ้าทำขนาดนี้เนี่ย และต้องกราบเรียนนะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน การได้แชมป์เอเชียเนี่ยมันยากกว่าการไปบอลโลกนะครับ ผมพูดแค่นั้นน่ะ การเข้าชิงเนี่ย หรือได้ที่3เอเชียเนี่ยยังยากกว่าไปบอลโลกเลย <laughs> จริงๆครับ ได้ที่3ของเอเชียยากกว่าไปบอลโลกนะ ผมอยากให้เราลุ้นตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าลุ้นไปบอลโลกอย่างเดียว อันนี้ ผมว่าเรามองไกลมองใหญ่ไว้ก่อน ส่วนจะได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่คือการให้กำลังใจน้องๆ ชุดนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันนะครับ วันที่ 3 เมษายนจะลงสนามพบกับอุซเบกิสถานนะครับในเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ที่สนามโอคาสเตเดียมนะครับเมืองทิฟนะครับประเทศซาอุดีอาระเบีย และในวันที่ 7 เมษายนนะครับเวลาเที่ยงคืน 15 นาที เราจะลงสนามพบกับเจ้าภาพครับซาอุดิอาระเบียที่สนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียมเปลี่ยนสนามนะแต่อยู่ในเมืองทิฟเหมือนเดิม คิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียมอยู่เมืองเดียวกันครับกับโอคาสเตเดียมนะ 2,000 1,900 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับไม่ได้เปลี่ยนเมืองนะครับแข่งกันในเวลาเที่ยงคืน15 นาทีและนัดสุดท้ายในรอบแรกนะครับ ทีมชาติไทยชุดU17จะพบกับทีมชาติจีนครับในวันที่ 10 เมษายนเวลาเที่ยงคืน15 นาทีที่สนามโอคาสเตเดียม เมืองทิฟประเทศซาอุดิอาระเบียนี่ครับคือเหตุผลที่ผมมาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องสวม training mask นะครับ ทำไมจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาในการเติมแคลเซียมเติมโปรตีนให้กับน้องๆและความละเอียดอ่อนในการนำทีมและ เซอร์เด็จให้สัมภาษณ์ในการเปิดกว้างรับเทคนิคต่างๆนี่คือการ รวมองค์ความรู้ของฟุตบอลแล้วก็ความสามารถของคนไทยทั้งหมด เข้ามารวมกันอยู่ในชุด U17 ทีมนี้มีโอกาสอย่างมากครับที่เราจะสร้างประวัติศาสตร์ในการแข่งขันครั้งนี้ในการผ่านเข้ารอบลึกๆของ เอเชียนะครับรวมทั้งได้มีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เองครับอยากให้เป็นมาตรฐานของฟุตบอลไทย ขอบคุณนะครับคุณอรุณนาคาใสเซอร์เด็ดเจเด็ดมีลาภขอบคุณสตาฟทีมงานทุกท่านขอให้มีความแข็งแกร่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆส่งต่อมาเรื่อยๆครับและผมอยากให้ระบบนี้เนี่ย ใช้กันทั้งหมดทุกรุ่นในประเทศเรานะในการดูแลกันอย่างละเอียด ตรงนี้เป็นก้าวแรกครับในการก้าวไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกของช้างศึกของเราทุกรุ่นครับ
บนหนทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกเรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรพชนเพื่อทุกคนก้าวกันจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ช้างศึกยังใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้ยจะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอีกแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตที่ใจตั้งมั่น รวมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่เหลืออยู่ ข้างสู้หินใจ สักวัน เขาจะไปคือ เส้นสั้นใจ ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพลอ เรารู้อภัย ช้างเสืออยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ร่วมใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังผูกก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ไปให้ถึงฝัน มองจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราและลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลและสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่สิ่งใช้ไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย